ฮยอนบินประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานกับซนเยจินแล้ว เรียกได้ว่าทำเอาสาวๆอกหักกันเป็นแถวเลยก็ว่าได้สำหรับฮยอนบินและซนเยจิน พระเอกนางเอกเกาหลีชื่อดัง ได้เริ่มคบหาดูใจกันมา สอง ปีแล้ว หลังจากจบซีรีส์ Crashlandingonyou ปักหมุดรักฉุกเฉิน ก่อนที่ความรักทั้งคู่นั้นจะสุกงอม และประกาศข่าวดีเตรียมจูงมือเข้าสู่พิธีการแต่งงานโดยทาง วาส Entertainment ต้นสังกัดของฮยอนบิน ได้โพสต์จดหมายซึ่งระบุว่าเป็นข้อความจากฮยอนบิน โดยแจ้งข่าวดีว่าเขากำลังจะแต่งงานกับซนเยจินในเร็วๆนี้ สวัสดีผมฮยอนบินเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมเขียนจดหมายนี้เพราะผมต้องการบอกการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม กับแฟนๆที่ห่วงใยผม ให้ความสนใจความรักของผม บางท่านอาจจะเดาได้ใช่แล้วครับ ผมตัดสินใจเรื่องสำคัญที่จะแต่งงาน และกำลังจะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของชีวิตอย่างระมัดระวัง เธอได้ให้สัญญาว่าเธอจะทำให้ผมยิ้มได้เสมอ และก้าวผ่านวันข้างหน้าไปด้วยกัน จองฮยอกและเซรีที่ทำงานร่วมกันในวันนั้นกำลังจะก้าวไปด้วยกัน ผมคิดว่าคุณยินดีที่จะสนับสนุนก้าวแรกของเราด้วยสายตาที่อบอุ่นและน่ารักที่คุณส่งมาให้เรา จากนั้นจนถึงวันนี้ที่เราได้พบและทักทายกันผมหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขครับ ทางด้านซนเยจินก็ได้โพสต์ภาพชุดเจ้าสาวตัวจิ๋วลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกันระบุว่า เธอคิดมาอย่างยากลำบากและยาวนานกว่าจะแชร์เรื่องนี้อย่างไร เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญ เธอได้พบกับคนที่จะใช้ชีวิตที่เหลือด้วยกันแล้ว คือเขานั่นเอง มันเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แต่นั่นไม่ใช่พรหมลิขิตหรอกหรอ แค่ได้อยู่กับเขาเธอก็รู้สึกอบอุ่น และได้รับการปกป้องแล้ว พร้อมขอให้ทุกคนร่วมยินดีไปกับการเริ่มต้นอนาคตด้วยกันของพวกเขาด้วย ซึ่งก็มีรายงานว่างานแต่งของซนเยจินและฮยอนบินนั้นจะจัดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ โดยจะจัดแบบส่วนตัวที่มีแค่ครอบครัวของทั้งสองคนเท่านั้น ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ